สวัสดีครับ อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนะครับ คือเก่าคือเดิมนะครับ กะสิสิ้นปีปฏิทินแล้วนะครับ ปี 2565 นะครับ กะปีใหม่กะสิเข้ามาแล้วนะครับ ปีเก่ากะสิผ่านพ้นไปนะครับ มื้อนี้นะครับ กะสิพานะครับ มาเบิ่งนะครับ งัวนะครับ ที่ให้ผลผลิตให้กับฟาร์มเฮานะครับ มีจักโตนะครับ แล้วก็มีตัวใดแหน่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ปีนี้ได้ผลผลิตอยู่สี่ห้าโตนะครับ กะเจอทั้งเรื่องราวอิหยังต่างๆ มากมายนะครับ กะถือว่าเอามาเป็นนะครับ ประสบการณ์ แล้วกะความรู้นะครับ ให้กับเฮา แล้วก็ให้กับฟาร์มเฮานะครับ เพื่อที่เอาไปพัฒนาแก้ไข แล้วก็เป็นบทเรียนนะครับ ให้เฮาฮู้นะครับว่าสิ่งที่บ่ควรสิเกิดนะครับ มันก็ต้องบ่เกิดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวน้อยนะครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับ อายุ 13 14 เดือนนะครับ นี่ 13 เดือน ตัวนั้น 13 เดือนคือกันครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งผลผลิตน้อยๆ กันเลยครับ นี่ เอ้า นี่ครับ ตัวนี้นะครับ บ่รู้นะครับว่าท้องคือเป็นจั่งซี้นะครับ <laughs> ท้องป่องเลยนะครับนี่ ถามว่าให้กินหลายบ่นะครับ ก็บ่ได้ให้กินหลายนะครับ ก็กินแบบปกตินะครับ นี่ เป็นงัวน้อยนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นงัวหลบนมหรือว่าแบบหย่านมมาหรือเปล่า ผมก็บ่ฮู้นะครับ ตอนนี้ก็สิอยู่ 4-5 เดือนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็นี่ครับ น้องโคล่านะครับ ขวัญใจไอ้เสือนะครับ นี่ไล่ด้วยกันนะครับนี่ <laughs> บักเสือ น้องโคล่าอาจสิบ่เห็นแน่นะครับ กะตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ 5 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ นี่นะครับ น้องโคล่าเป็นลูกนะครับ เจ้าเฉาก๊วยนะครับ พ่อพันธุ์แองกัสนะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ เจ้าวันใหม่นะครับ วันใหม่นะครับ ก็คือเป็นงัวกำพร้านะครับ เป็นงัวผู้นะครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่ครับ เป็นงัวผู้นะครับ ที่แม่เพิ่นตายนะครับ นี่ แม่เพิ่นก็บักงามหนึ่งดอกครับ ลูกชาย KF68 นะครับ เดี๋ยวสิขุดเขาแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวสิแต่งเขารอๆ ไว้นะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าบ่แม่นผลผลิตของปีนี้นะครับ เป็นปีที่แล้วนะครับ เอา ตัวนี้กับคือกันครับ ตัวผู้ครับ เด็กหนุ่มนะครับ มานอนอยู่นี่นะครับ หน้าหนาวก็มานอนร่วมกันอยู่นี่ครับผม แม่สาวนี่ซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ สวัสดีครับ เจ้าเงินดี <laughs> ลูกชายหล่า หน้าสั่นกูยูอยู่ เห็นบ่ ครับ ก็พอได้หยอกแนวนี้นะครับ เป็นลูกแม่สีหมอกครับ แม่สีหมอกพุ้นครับ นี่ครับ ปีหน้าก็สิเริ่มมีผลผลิตมันแล้วครับ ก็คือแม่นี่นะครับ นี่ แม่นี้นี่ แม่นี้รอผสมครับ รอผสมนะครับ นี่ ขึ้นแล้วครับ รอบหนึ่ง แม่นี่ก็รอผสมนะครับ แม่นี่เพิ่งพัฒได้ลูกนะครับ นี่แม่นี่ ลูกออกยังไม่ถึงเดือนเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเป็นโรงฟางนะครับ เป็นฟางใหม่นะครับ นี่ 1,200 ก้อนอยู่นี่นะครับ 1,200 ก้อน แล้วก็ปีที่แล้วนะครับ ผมเก็บฟางไว้ประมาณ 1,000 นี่แหละครับ 1,000 หรือว่าบ่ถึงนะครับ กะงัว 20 กว่าโตนะครับ ตอนนี้งัว 20 กว่าโตก็อยากให้มันได้จัก 1,500 นะครับ แต่ว่ามันหาได้ส่ำนี้นะครับ กะมีแต่อยู่แบบทางอื่นนะครับ แบบก้อนละ 50 ก้อนละ 40 จั่งซี้นะครับ มันกะแพงโพดนะครับ ก็เลยให้ส่ำนี้นะครับ กะให้กินทั้งเฟียงแล้วก็ให้กินทั้งหญ้านะครับ แต่หลักๆก็คือเน้นเป็นหญ้านะครับ นี่ครับ กะคอกกะเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ คอกที่ว่าเฮ็ดปีที่แล้วนะครับ เอา อึ๊บ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย นี่นะครับ กะสิมืดแน่เนาะครับ กะต้องขอโทษขออภัยนะครับ กะอยากนะครับเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่าสิสิ้นปีแล้วนะครับ กะเอาประสบการณ์มาเว้ามาแชร์กันนะครับ เพื่อให้เป็นความรู้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เลี้ยงงัวหลายๆคนนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อยู่นี่ผมก็มีควายนะครับ นี่ เป็นคอกนะครับ เขาเอิ้นว่าคอกรวมนะครับ นี่ผมเฮ็ดเป็นคอกรวมนะครับ ก็เป็นฮางยาวเลยนะครับ ก็ทั้งเบิดนี่ก็เฮ็ดเองนะครับ นี่เฮ็ดเอง ผู้ใดที่ติดตามช่องโพธิ์ศิริฟาร์มก็สิเห็นนะครับ ว่าแบบผมทั้งก่อทั้งหยังเองเลยนะครับ ก็จ้างก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เพื่อหยัง เพื่อหนึ่งเลยก็เป็นให้มันเป็นแบบความภูมิใจของเฮานะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับ เฮาก็อาจสิประหยัดต้นทุนให้มันทุนน้อยนะครับ เฮาก็สิแบบเพิ่มแฮงเข้าไปนะครับ ไปเฮ็ดเองอิหยังเองจั่งซี้นะครับ มันก็สิซ่อยให้เฮาประหยัดต้นทุนได้หลายเติบหนึ่งนะครับ ถ้าจ้างช่างจั่งซี้นะครับ มันก็เป็นเงินหลายบาทนะครับนี่ ไป ย่างนำมาเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ก็สิเว้านะครับ พูดคุยกันไปเรื่อยๆ นะครับ ก็สิค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ สร้างไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมก็สิไปเบิ่งหลอดไฟก่อนเด้อจักคราวครับ อึ๊บ งานไฟก็มานะครับ นี่ครับ มาเบิ่งตัวนี้นะครับ นี่ เอา สองแม่นี่นะครับ สองแม่สาวนี่นะครับ อายุ 15 ถึง 16 เดือนนะครับ นี่ 15 ถึง 16 เดือนนะครับ เป็นสัตว์แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวก็สิมาผสมกันนะครับ ปีหน้านะครับ ตั้งเป้านะครับ ผลผลิตนะครับ ต้อง 10 ตัวขึ้นไปนะครับ ปีหน้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฟาร์มนำเด้อครับ ปีหน้า 10 จั่งใดต้องให้มันได้ 10 โตครับ นี่ครับ วิธีกักกบดานนะครับ กันหนาวนะครับ เพราะว่าลมบ่ผ่านทางนี้นะครับ ปกติก็นี่ครับ จูดไฟครับ จูดไฟ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็คือไหม้เบิดแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้จูดให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายจักคราวครับ เอา เดี๋ยวควายนี่สิให้เบิ่งทั้งในคอกเลยนะครับ เฮาสิบ่ย่างเข้าไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็นอนแล้วนะครับ นี่ ผู้ใดจำได้นะครับ อั่งเปาตัวใดนะครับ เอาเบิ่งเอา เจ้าอั่งเปาตัวใด เอา <laughs> อั่งเปานะครับ อั่งเปาตัวนี้นะครับ นี่ อั่งเปา นี่ ถุงเงินนะครับ นี่ถุงเงินนะครับ เป็นแม่ของแม่หงส์ครับ แม่หงส์นะครับ พุ้นลูกชายเพิ่น ลูกชายหล่าเพิ่นครับ พุ้นน้อยๆ พุ้น บ่ทันได้ชื่อเด้นั่น ลูกชายหล่า นะครับ ก็เป็นงัวอีกสองตัวนะครับ เป็นแม่ตั้งท้องนะครับ อยู่หั่น กะมาลุ้นนำกันครับ ปีหน้า ต้นปีหน้านะครับ มกรานะครับ ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ เอามา บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่นะครับ ลองแพนกล้องมานะครับ เห็นบ่ครับ เห็นนะครับ เห็นกะ มันมืดนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า <laughs> ผมไปเตะบอลมานะครับ มันก็เลยมืดก่อนนะครับ กะอยากมาเว้านะครับ ถ้าสิมื้ออื่นเลยมันก็สิแบบสิ้นปีโพดนะครับ มันก็สิ เพื่อผู้มาเบิ่งจั่งซี้ เพื่อไปเบิ่งปีหน้าจั่งซี้นะครับ เขาก็มา เอ้า คือได้มาลงปีหน้าจั่งซี้ ก็เลยอยากลงมื้อนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหญ้าแพงโกลานะครับ ปล่อยให้เพิ่นแทะเล็มเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็คือปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว ปิดแล้วนะครับ ใส่ฮั้วแบบบ้านๆ นะครับ ฮั้วไม้ไผ่แบบบ้านๆ นะครับ ก็เปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำนะครับ บ่ทันได้ให้ปุ๋ยนะครับ เอาน้ำใส่ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ อยู่แปลงข้างคลองนะพุ้นนะครับ ก็กำลังเปิดน้ำใส่ครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็เป็นประสบการณ์ในการเฮ็ดนะครับ ก็ประสบการณ์นะครับ ก็อยากฝากนะครับ สำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับ เฮาอย่าไปเลี้ยงแบบลงทุนหลายนะครับ เลี้ยงแบบลงทุนหลายคือจั่งแบบซื้อหญ้า ซื้อหัวอาหารจั่งซี้ มีแต่ซื้อ ซื้อ ซื้อนะครับ บ่คำนึงถึงแบบต้นทุนเลยนะครับ เวลาเฮาขายงัวนะครับ เฮาขายได้ 30,000 นะครับ ต้นทุน 25,000 จั่งซี้ มันก็เหลือ 5,000 แม่นบ่ครับ มันก็สิแบบเป็นการที่ว่าเฮาได้กำไรหน่อยจั่งซี้นะครับ แต่ถามว่าได้บ่นะครับ ได้นะครับ แต่ว่าเฮามาเปรียบเทียบกับผู้อื่นนะครับ ผู้เพิ่นประหยัดต้นทุนนะครับ บ่ได้ใช้ทุนสูงนะครับ เพิ่นก็สิ อาจสิปีหนึ่งนะครับ อาจสิได้กำไรต่อโตนะครับ 20,000 30,000 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่าเฮาสิเลือกขายในรูปแบบใดนะครับ ก็สิมีหลายๆ รูปแบบนะครับ บ่ว่าสิเป็นแม่พันธุ์นะครับ แบบเนื้อนะครับ สวยงามนะครับ มันก็สิ มีหลักๆ นะครับ สามนะครับ แล้วก็งัวเกวียนจั่งซี้บ่ มันก็บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ก็มีรถมีลากันเบิดนะครับ <laughs> ก็เป็นนะครับ ข้อคิดนะครับ จากช่องโพธิ์ศิริฟาร์ม แล้วก็ประสบการณ์ในการเลี้ยงปี 65 นะครับ เอามาแชร์นะครับ มาเว้า ผู้ใดที่ว่าผ่านประสบการณ์อิหยังมานะครับ ก็เอามาคอมเมนต์มาเว้าให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มได้ฮู้ได้ฟังกันนะครับ ผู้ใดอยากให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มไปถ่ายนะครับ ละแวกใกล้ๆ นะครับ ขอใกล้ๆ ก่อนนะครับ เพราะว่าช่องนี้ก็กำลังสร้างนะครับ สร้างเพื่อหยังครับ สร้างเพื่อนะครับ ไปถ่ายทอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นงัวควายนะครับ ผู้ที่ว่าฮู้นะครับ เกี่ยวกับงัวกับควายนะครับ เอามาเผยแพร่นะครับ ให้พี่น้องชาวงัวชาวควายนะครับ ให้แลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนงัว แลกเปลี่ยนควายกันนะครับ ที่ผมเฮ็ดช่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อให้ผมนะครับ แบบเป็นนะครับ เป็นทั้งแบบกำลังใจให้ผู้อื่น แล้วก็เป็นวิดีโอไว้ถ้าเบิ่งนะครับ ว่าเวลาเฮาสำเร็จมาแล้ว เฮาเริ่มมาจากจุดใดจุดใดจั่งซี้นะครับ เพื่อให้มันแบบคล้ายๆ ว่าเป็นความทรงจำครับ เป็นความทรงจำ เอ้ย เฮาผ่านอันนี้มา เฮาเฮ็ดจั่งซี้มานะครับ เพื่อผู้เพิ่นเห็นเฮาประสบความสำเร็จแล้ว อยากเห็นอยากถาม เฮาก็สิได้แนะนำเพิ่นถูกนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มก็สิลาไปเพียงเท่านี้ครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ย กดแชร์แนวนี้บ่ <laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปไกลๆ เลยครับ ไปต่างประเทศให้ผมเนี่ย ผมอยากดัง <laughs> ครับ กะเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มกะลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ